มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กระทรวงอุตสาหกรรมเดินหน้าส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME เตรียมความพร้อมรองรับยุคเศรษฐกิจตามวิถี New Normal ดึงทุกภาคส่วนร่วมผลักดันและสนับสนุนการดำเนินธุรกิจ เสริมสร้างโอกาสทางการตลาดและการเงินแก่ธุรกิจ SME ภายหลังสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศอยู่ภายใต้การควบคุมได้แล้ว เป็นการช่วยผู้ประกอบการ SME ให้มีพื้นที่และช่องทางในการจำหน่ายสินค้า เพิ่มสภาพคล่องทางธุรกิจให้เกิดขึ้น ในงานตลาดนัด SME เราช่วยไทยไทยช่วยกัน ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอ ห้าถึงเจ็ด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี นนทบุรี โดยภายในงานพบกับร้านค้าที่มาร่วมออกงาน จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นผู้ประกอบการ SME ทั่วไทย ที่รับสินเชื่อกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐและวิสาหกิจชุมชนกว่า หกร้อย บูธ
งานตลาดนัด SME เราช่วยไทยไทยช่วยกันของกระทรวงอุตสาหกรรมกับพันธมิตรที่ในการร่วมจัด ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด Impact เมืองทองธานีนั้น เจตจำนงจริงเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องการให้กลุ่ม SME โอ ท็อป แล้วก็ SME ภาคท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาแสดงสินค้าได้มีโอกาสมานำเสนอแพ็กเกจธุรกิจของตัวเองโดยเฉพาะภาคธุรกิจท่องเที่ยวซึ่ง เราได้เชิญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาร่วมจัดงานกับเราด้วยในในงานนะตลอดเวลาสามวันเนี่ยนะครับก็ได้มีแพ็กเกจเพื่อมาเสนอต้อง การท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งคิดว่าบางครั้งคนไทยคิดไม่ถึง บางครั้งคนไทยไม่คิดไม่ถึงว่าจะมีการจัดเรือให้ลงไปท่องเที่ยวนะใน จังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จริงๆกลุ่ม SME ก็เป็นกลุ่ม SME ซึ่ง พันธมิตรของกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือทปวหรือ เอส เอ็ม อี ดี Bank แล้วก็สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวก็ร่วมกันคัดกลุ่ม SME กลุ่ม โอ ท็อป ซึ่งมีสินค้าพรีเมียมได้มาออกแสดงในงาน ประมาณหกร้อยบูธหกร้อยรายการ สินค้าก็จะมีความหลากหลายและเป็นสินค้าซึ่งเราไป ตกลงไว้ว่าให้มาขายในราคาทุนราคาย่อมเยา